สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับนี่เจ้าคอกดอยนี่ครับ โอ้โหกับเจ้าอีกัวน่าตัวนี้ เอามาสู้กันนะครับเอามาสู้กันเลยครับเอาถ่ายกันนี้ก็ตายกันนะครับ มา อ๋อ อ๋ออ๋อ ดังกันยังครับดังกันยัง กับเจ้าฉลามยาว คือฉลาม นี่ฉลามจริงครับฉลาม ฉลามอยู่ข้างบนนี่ครับ อ๋อ อ๋อ แน่ อะไรครับจะปลานิโม่ตัวนี้ อะไรอีกครับนี่หมาฟ้าตัวนี้ อะไรอีกครับมีเจ้ากอซิโด นี่บับเบิ้ลบี อ้าวกับวัวครับวัวจำได้ครับวัวจำได้ครับ เอ้าเอ้าเอ้าดังครับดังกันใหญ่เลยนะ กับเจ้าหมู อ๋อ ไม่ชอบมะม่วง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 นะครับมะม่วงครับ อ๋อเนี่ย กับเจ้าไดโนเสาร์คอยาว อ๋อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย